นี่นะครับ
อ่ะพี่ยกขึ้นไป
ก็ ความเร็วก็ถ้าอย่างนี้ก็เกือบ70นะครับ นี่นะครับ
อย่าลืมต่อเบรกด้วยนะคะ
คันเร่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ
คันเร่งใช้ได้พร้อมส่งสุโขทัยแล้วจ้าล้อนี้มาจากสุโขทัยนะคะเนี่ย ก็ที่มาจะมีสายกลางมีคันเร่งมีสวิตช์กุญแจมีครบนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนเกียร์นะครับ นี่นะครับก็เป็นเกียร์นะ จะมีแบบปุ่มกดจะมีหรือมีแบบสวิตช์1 2 3นะครับถ้า1 2 3ก็ต่อตรงนี้นะครับ
ส่วนรายละเอียดของกล่องตัวนี้เมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะ
ต่อตรงนี้นะ ปุ่มกดก็ตรงนี้นะครับ
เนาะ คลิปนี้เรามาซ่อมคันเร่งนะคะซ่อมสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะโดยการอยู่ในเนื้อคลิปเลยนะคะเราต้องสละคันเร่งใหม่อีกอันหนึ่งเลยนะคะเพื่อ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ของคันเร่งตัวนี้นะคะเพราะว่าเราอยากได้ของเดิมที่เขามีจอตัวนี้เนาะ
มีจอจะบอก2อย่างนะครับบอกโวลต์แล้วก็บอก ความเร็วนะครับบอก speed นะ
นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เนาะเสร็จแล้วค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยเนาะโอเคค่ะส่วนรายละเอียดของกล่อง G นะคะตัวนี้ G72130E นะคะเมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะเดี๋ยวลงคลิปให้ดูลงคลิปนี้ก่อนนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะแล้วก็ฝากดูไลฟ์สดด้วยนะคะเมียช่างไลฟ์สดทุกวันนะถ้าไม่ติดขัดอะไรนะคะถ้าสบายดีก็จะเปิดกล้องไลฟ์สดทุกวันนะคะเข้ามาดูไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะซ่อมคันเร่งรถจักรยานไฟฟ้านะคะ หาดูยากนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วิธีซ่อมก็ไม่ยากนะคะตามเนื้อคลิปเลยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ พร้อมส่งสุโขทัยแล้วจ้า